วันนี้นะคะเราจะมาถามเพื่อนในมอบูกันนะคะว่าเพื่อนๆจะเลือกผลิตภัณฑ์อันไหนกันระหว่าง
ผลิตภัณฑ์ที่ใส่น้ำตาลธรรมดาหรือ
ผลิตภัณฑ์ที่ใส่น้ำตาล sugar free ค่ะ
เอาไปชมกันเลย
เลือกเป็น sugar free ค่ะทำให้แบบว่าไม่หวานมากก็ทำให้ไม่อ้วนด้วยค่ะ รักษาสุขภาพค่ะ
เลือก sugar free ค่ะ เพราะว่ามันมีน้ำตาลแบบศูนย์เปอร์เซ็นต์ทำให้ไม่หวานแล้วก็ไม่อ้วนค่ะ
เลือก sugar free เพราะมันไม่มีน้ำตาล
เลือก sugar free ค่ะ เพราะว่ามันทำไม่ให้อ้วนด้วย
เลือกมีน้ำตาลค่ะ เพราะว่ามันอร่อย
จากการสำรวจในวันนี้นะคะก็พบว่า
เพื่อนๆในมอบูของเรานะคะ เลือกผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของ sugar free มากกว่าค่ะ
แต่เพื่อนๆเนี่ยรู้จัก sugar free กันมากน้อยแค่ไหนคะ
ค่ะงั้นเราไปทำความรู้จักกับสารให้ความหวานหรือ sugar free กันเลยค่ะ
เลือกผลิตภัณฑ์แบบไร้น้ำตาลมากกว่าผลิตภัณฑ์ที่ใส่น้ำตาล แต่ก็ใช่ว่าผลิตภัณฑ์แบบไร้น้ำตาลที่ทุกคนชอบ จะไม่มีรสหวานออกมา แล้วความหวานจากผลิตภัณฑ์แบบไร้น้ำตาลมาจากไหนกันนะ ในผลิตภัณฑ์แบบไร้น้ำตาล จะมีสารปรุงแต่งที่เรียกว่า สารให้ความหวานแทนน้ำตาลผสมอยู่ โดยสารให้ความหวานจะแบ่งเป็น สารให้ความหวานตามธรรมชาติ และสารให้ความหวานสังเคราะห์ สารให้ความหวานตามธรรมชาติก็เช่น โอลิโกแซคคาไรด์ น้ำเชื่อมข้าวโพดแบบฟรุกโตสสูง หรือไฮฟรุกโตสเป็นต้น ส่วนสารให้ความหวานที่มนุษย์สร้างขึ้นนั้น เป็นสารผสมทางเคมี ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้เกิดรสหวาน ตัวอย่างเช่น แอสปาร์แตม ซอร์บิทอล หรือซัคคารีน สารให้ความหวานถูกนำไปใช้อย่างไร สารให้ความหวานแต่ละอย่างจะมีลักษณะพิเศษที่แตกต่างกัน โดยการเลือกใช้สารให้ความหวานนั้น จะขึ้นอยู่กับชนิดของอาหารที่จะใส่ลงไป คือ แอสปาร์แตม มักจะใส่ลงไปในเครื่องดื่มแบบไร้น้ำตาลต่างๆ ซัคคาริน จะใส่ลงไปในอาหารที่มีความเค็มร่วมด้วย เช่นข้าวเกรียบ ซอร์บิทอล มักจะใส่ลงไปในหมากฝรั่งหรือปลาหมึกปรุงรส เหตุผลที่ใส่สารให้ความหวานเหล่านี้ลงไปแทนน้ำตาล เพราะมันสามารถให้ความหวานมากกว่าน้ำตาลหลายร้อยเท่า โดยปัจจุบัน ผลิตภัณฑ์ที่โฆษณาในเรื่องของการไดเอท มักจะนำสารให้ความหวานเหล่านี้ไปใช้ค่อนข้างมาก น้ำเชื่อมข้าวโพดแบบฟรุกโตสสูงจะหวานกว่าน้ำตาลกี่เท่า น้ำเชื่อมข้าวโพดแบบฟรุกโตสสูง สาม กรัม จะเท่ากับใช้น้ำตาลธรรมดา สิบแปด กรัม หรือเท่ากับหวานกว่าน้ำตาล หก เท่านั่นเอง ซัคคาริน สาม กรัม เท่ากับน้ำตาล หนึ่งพันห้าร้อย กรัม คือหวานกว่า ห้าร้อย เท่า
ไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไปหรอกนะคะ เพราะว่าอย่างเช่นแอสปาร์แตมที่เราใช้กันค่อนข้างมากในปริมาณ หนึ่ง กรัม จะให้พลังงานความร้อน สี่ แคลอรี่เท่ากับน้ำตาล แต่มันกลับให้ความหวานมากกว่าน้ำตาลถึง สองร้อย เท่า ฉะนั้นเมื่อใส่ในเครื่องดื่มและใช้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า กรัมเท่านั้น ก็จะได้ความหวานเท่ากับน้ำตาลแล้ว จึงคิดว่าจะช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักได้
Take me down like I'm a domino. Every second is a highlight. When we touch, don't ever. Hey, baby, it's hard to look right at you, baby. But here's my number, so call me maybe. Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. And all the other boys try to chase me, but here's my number.
สารให้ความหวานนะคะ เราควรจะกินอย่างไร จึงจะปลอดภัยต่อสุขภาพของเรา หลายคนคิดว่าการกินอาหารแบบไร้น้ำตาล หรือที่ใช้สารให้ความหวานเหล่านี้ จะทำให้ไม่เกิดไขมัน ความจริงแล้วไม่ใช่เลย ในกรณีที่ไม่ใช้น้ำตาล และใช้สารให้ความหวานอย่างอื่น เช่น น้ำเชื่อมข้าวโพดแบบฟรุกโตสสูง เป็นฟรุกโตสกับกลูโคสได้ ซึ่งสามารถเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดให้สูงขึ้น โดยไม่ต้องผ่านกระบวนการย่อยเลย สารเหล่านี้ทำให้โรคเกี่ยวกับไขมัน หลอดเลือดหล่อเลี้ยงหัวใจ หรือภาวะไขมันในหลอดเลือด มีความรุนแรงมากขึ้นได้ สมองของเราสามารถปรับตัวให้เข้ากับสารให้ความหวานเหล่านี้ได้ ดังนั้นเมื่อเกิดการบิดเบือนขึ้น สมองก็จะหลั่งฮอร์โมนออกมา ทำให้เราอยากกินมากขึ้น สำหรับผลิตภัณฑ์ที่ใส่สารให้ความหวานเหล่านี้ จะต้องบอกข้อมูลเอาไว้ที่ฉลาก ผู้ที่ห่วงใยในสุขภาพของตนเอง คนที่กังวลเรื่องน้ำหนัก ผู้ป่วยโรคเบาหวาน หรือหลอดเลือดที่เลี้ยงหัวใจ ควรจะอ่านฉลากให้ดีก่อนกินเสียก่อนค่ะ คำว่าไร้น้ำตาลนะคะ แม้จะไม่ใส่น้ำตาล แต่ใส่สารให้ความหวานเพื่อสร้างความหวานแทน มันจะไม่ทำให้เราห่างไกลจากไขมันได้ค่ะ ดังนั้นจึงสรุปว่าไร้น้ำตาลเท่ากับใช้แอสปาร์แตมค่ะ
แม้สารให้ความหวานสังเคราะห์จะถูกยอมรับแล้วว่าเป็นสารอันตราย แต่สารให้ความหวานนี้ก็ยังแทรกซึมอยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเราอยู่เหมือนเดิม เป้าหมายในการตรวจอันตรายอย่างแรก คือซัคคารีน หรือที่คนไทยรู้จักกันดีในชื่อของขันทศกร สารให้ความหวานที่ถูกใช้มาอย่างยาวนาน เพราะว่ามีความหวานกว่าน้ำตาลธรรมดาถึง ห้าร้อย เท่า ซัคคารีนถูกนำมาใช้ในอาหารหลายอย่าง เช่น ผสมในข้าวเกรียบ ผลไม้ดอง และอาหารอื่นๆที่มีความเค็มรวมอยู่ด้วยค่ะ ในขณะนี้ ซัคคารีนกำลังถูกศึกษาวิจัยว่าที่จริงแล้วมันเป็นสารก่อมะเร็งจริงหรือไม่ บางงานวิจัยก็บอกว่ามันไม่มีอันตรายต่อร่างกาย แต่จากผลการทดลองกับสัตว์ พบว่ามันเป็นสารก่อมะเร็งที่สามารถทำให้เกิดโรคมะเร็งได้จริงๆ ถ้าคนเรารับประทานซัคคารีนเข้าไปในร่างกาย มันจะไม่ถูกย่อย และจะหลงเหลืออยู่ในไตในสภาพที่เป็นผลึก ซึ่งจะทำให้เป็นนิ่วได้ค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นแล้ว สำหรับหญิงตั้งครรภ์ที่กินซัคคารีนเข้าไป ก็มีความเป็นไปได้สูงที่จะทำให้เด็กในท้องเป็นมะเร็งในกระเพาะปัสสาวะได้สูงค่ะ ดังนั้นไม่ควรให้หญิงตั้งครรภ์และเด็กกินซัคคารีนอย่างเด็ดขาดเลยค่ะ ซัคคารีนถูกค้นพบประมาณช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ในช่วงนั้นเกิดสงครามโลกขึ้น น้ำตาลมีการขาดแคลนอย่างมาก จึงทำให้ปริมาณในการใช้ซัคคารีนมีเพิ่มมากขึ้น จนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ประเทศสหรัฐอเมริกา ก็มีการให้การยอมรับซัคคารีนในฐานะสารปรุงแต่งอาหาร จนถึงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด พบว่าสารซัคคารีนนั้นเมื่อมีการทดลองกับสัตว์ อาจก่อให้เกิดมะเร็งในกระเพาะปัสสาวะได้เมื่อบริโภคมากจนเกินไป ประเทศสหรัฐอเมริกาจึงถอดซัคคารีนออกจากบัญชีสารปรุงแต่งอาหาร แต่ในการทดสอบกับสัตว์ในสมัยนั้น พิจารณาว่าถ้าคนเรารับซัคคารีนปริมาณเท่าๆกับเครื่องดื่มอัดลม แปดร้อย กระป๋องทุกวัน ตลอดทั้งชีวิต จึงจะมีอันตรายต่อร่างกายได้ เพราะเหตุนี้ คณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญด้านสารปรุงแต่งอาหารนานาชาติ จึงกำหนดปริมาณที่ควรได้รับต่อวัน หรือเรียกสั้นๆว่า เอ ดี ไอ ขึ้น ทำให้อเมริกายอมรับซัคคารีนในฐานะสารปรุงแต่งอาหารอีกครั้งหนึ่ง นอกจากนี้แล้ว ในประเทศต่างๆหลายประเทศทั่วโลก ก็ยังให้การยอมรับซัคคารีนในฐานะสารปรุงแต่งอาหารอีกครั้ง อย่างเช่นในประเทศไทยก็มีการนำซัคคารีนมาใช้ในอาหารจำพวกผลไม้ดองเป็นต้น ซอร์บิทอล ซอร์บิทอลเป็นสารที่ให้ทั้งความหวานและความซ่า จัดเป็นหนึ่งในสารให้ความหวานสังเคราะห์ที่ถูกใช้มากที่สุด ซอร์บิทอลถูกใช้ในผลิตภัณฑ์จำพวกลูกกวาด ขนมหวานๆ เยลลี่ หมากฝรั่งไร้น้ำตาล หรือแม้กระทั่งแยมผลไม้ค่ะ สำหรับซอร์บิทอล ซอร์บิทอลไม่มีอันตรายใดๆ จึงไม่มีการกำหนดปริมาณที่ควรบริโภคต่อวันเอาไว้ สำหรับหมากฝรั่งและลูกกวาดไร้น้ำตาล จะมีซอร์บิทอลผสมอยู่ประมาณ ห้ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซอร์บิทอลนี้จะไม่สามารถดูดซึมที่ลำไส้ได้ เมื่อเข้าสู่ร่างกายจะทำให้เกิดแรงดันออสโมติกขึ้นในลำไส้ และเกิดความชื้นไหลออกมาจากเส้นเลือด ทำให้มีอาการท้องเสียได้ ซอร์บิทอลปริมาณ ห้าถึงสิบห้า กรัม อาจจะทำให้เกิดอาการท้องเฟ้อ กล้ามเนื้อบริเวณท้องหดเกร็ง จนเกิดอาการปวดท้องได้ และซอร์บิทอลปริมาณมากกว่า ยี่สิบ กรัมขึ้นไป จะทำให้เกิดอาการท้องเสียอย่างรุนแรง จนถึงขั้นน้ำหนักลดลงได้ด้วยค่ะ ถึงแม้จะมีการแนะนำให้คนไข้โรคเบาหวาน ใช้ซอร์บิทอลกินแทนน้ำตาล แต่ก็ไม่ควรกินมากจนเกินไปนะคะ นอกจากนี้เด็กและผู้ใหญ่ที่ระบบย่อยอาหารไม่แข็งแรง ควรจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยค่ะ สารให้ความหวานที่เป็นอันตรายต่อร่างกายอีกชนิดหนึ่งก็คือ แอสปาร์แตม แอสปาร์แตมพบได้ในวิตามินที่มีส่วนผสมของวิตามินซี ขนมที่เด็กๆชอบรับประทาน และเครื่องดื่มไดเอทแคลอรี่ต่ำ แอสปาร์แตมถูกใช้ในผลิตภัณฑ์หลายชนิด โดยในปัจจุบันมีจำนวนคนที่เลือกผลิตภัณฑ์ที่ใส่แอสปาร์แตมแทนน้ำตาล เพื่อสุขภาพและรูปร่างที่ผอมเพรียวเพิ่มมากขึ้นทุกวันค่ะ มีการตรวจสอบแอสปาร์แตมโดยสถาบันสุขภาพแห่งสหรัฐอเมริกา โดยมีการทดลองกับหนู ปรากฏว่าพบสารก่อมะเร็งแฝงอยู่ในแอสปาร์แตม แม้จะรับแอสปาร์แตมเข้าไปในปริมาณที่น้อยกว่าปริมาณที่ควรได้รับต่อวันก็ตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสารใดๆ ในการพิจารณาว่ามีความปลอดภัยหรือไม่นั้น ปริมาณเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ สำหรับผลการทดลองที่เกิดขึ้นกับสัตว์ ก็สามารถเกิดขึ้นกับคนเราได้เช่นกัน ดังนั้น ถ้าสงสัยในความปลอดภัยของแอสปาร์แตม ก็ควรจะดูปริมาณที่ควรจะได้รับเข้าไปในแต่ละวันให้ดีค่ะ ซึ่งปริมาณของแอสปาร์แตมที่ควรได้รับต่อหนึ่งวันก็คือ สี่สิบ มิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม ดังนั้น ถ้าผู้ใหญ่น้ำหนักตัว หกสิบ กิโลกรัม ก็ควรจะต้องน้อยกว่าวันละ สองพันสี่ร้อย มิลลิกรัมค่ะ ถ้าคิดเป็นโคลาไดเอทแบบกระป๋องแล้ว ควรจะดื่มวันละไม่เกิน ห้าสิบห้าถึงหกสิบ กระป๋องค่ะ